สวัสดีค่ะ KruPumBiO นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเครื่องมือที่ชื่อว่า Pick It ค่ะ หยิบปุ๊บคิดปั๊บขยับไอเดียการคิดเชิงออกแบบกิจกรรมนะคะ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้นะคะ ก็พัฒนามาจากฐานของ Design Thinking นะคะ โดยมีสโลแกนที่ว่าพลิกความคิดต่อยอดกิจกรรมออกแบบสร้างสรรค์ปลุกพลังนักเรียนรู้ค่ะ ซึ่งตัว Pick It นะคะ ก็จะมาช่วยคุณครูให้เกิดการขยายไอเดียในการคิดเกี่ยวกับการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าตัวเครื่องมือตัวนี้จะช่วยคุณครูอย่างไรได้บ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Design Thinking ในครั้งนี้กันก่อนค่ะ ซึ่งในบริบทของการใช้ Design Thinking ในครั้งนี้นะคะ จะช่วยการออกแบบกระบวนการการเรียนรู้ค่ะ กระบวนการออกแบบเชิงการคิดนี่นะคะ ก็คือในที่นี้นะคะจะหมายถึงกระบวนการแก้ปัญหาการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ค่ะ จะช่วยให้ครูเกิดแนวคิดของการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่ชัดเจน และเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ เห็นวิธีที่จะส่งเสริมหรือช่วยเหลือนักเรียนของเราเนี่ยให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ โดยที่ครูเองก็จะเข้าใจธรรมชาติของผู้เรียนแล้วก็ธรรมชาติของวิชาได้มากขึ้นค่ะ Pick It นะคะ Pick It ออกแบบบนฐานความคิดที่เชื่อว่าคุณครูทุกคนเนี่ยมีฐานประสบการณ์การเรียนรู้อยู่แล้ว มีฐานประสบการณ์ความรู้มีมวลประสบการณ์อยู่แล้ว หากถูกกระตุ้นด้วยคำถาม หรือได้เห็นตัวอย่างไอเดียของกิจกรรม ก็จะช่วยให้คุณครูสามารถขยายไอเดียในการจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กๆได้ค่ะ กระตุ้นให้เกิดความท้าทายในการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ซึ่ง Pick It นะคะไม่ได้เน้นการให้ความรู้ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ แต่อยากจะช่วยให้คุณครูเนี่ยได้ทบทวนความคิดของตนเอง แล้วก็ได้วิเคราะห์ตัวอย่างกิจกรรม เพื่อจะเป็นสารตั้งต้นให้คุณครูใช้ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ค่ะ เป้าหมายของ Pick It นะคะ ก็เหมือนกับเป็นเพื่อนชวนคุยให้คุณครูได้คิดค่ะ เมื่อทุกครั้งที่คุณครูจะต้องออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยสามารถที่จะหยิบ Pick It ขึ้นมาช่วยได้เลยนะคะ ถ้าเพียงอ่านแค่1ใบแล้วคุณครูก็สามารถที่จะ generate หรือว่าเกิดความคิดในการออกแบบการเรียนรู้ได้คุณครูก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอ่านใบต่อไปค่ะ แต่ถ้ายังไม่คลิกก็สามารถพลิกอ่านต่อได้ค่ะ ซึ่งวิธีการใช้ Pick It ของเรานะคะ ก็คือเลือก1ใบนะคะ อ่านอย่างตั้งใจแล้วก็วิเคราะห์ข้อความแล้วก็ไอเดียตัวอย่างในบัตรค่ะ จากนั้นนะคะก็จะนำไอเดียตัวนี้ไปวิเคราะห์ต่อกับใบ DT นะคะ หรือว่า Design Thinking ค่ะ ถ้าไอเดียยังไม่คลิกนะคะ ก็สามารถที่จะพลิกอ่านใบต่อไปไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ ซึ่ง Pick It นะคะ สามารถที่จะใช้คนเดียวก็ได้ หรือเราจะไปใช้ในวง PLC ร่วมกับเพื่อนๆของเราก็ได้ค่ะคำว่าเลือก1ใบนะคะครูสามารถเลือกใบใดก็ได้ค่ะ ซึ่ง Pick It จะมีอยู่ 20 ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างของ Pick It กันค่ะ สมมติว่าคุณครูเลือกใบที่1นะคะ ใบที่1จะเจอข้อความอะไรเราก็จะไปหยิบใบนั้นขึ้นมาค่ะ ใบที่1เนี่ยมี challenge หรือว่าชวนครูคิดที่ว่าถ้าต้องสอนโดยไม่ต้องบรรยายจะทำอย่างไรได้บ้างนะคะ แล้วเขาก็ให้เหมือนกับเป็นข้อมูลเล็กๆว่าค่าเฉลี่ยความสามารถในการตั้งใจฟังอย่างดีเนี่ยมีแค่ 20 นาทีนะคะ คุณครูลองคิดสิคะว่าเด็กของคุณครูเนี่ยมีสมาธิในการตั้งใจฟังเนี่ยสูงสุดกี่นาที ทีนี้นะคะพอเราเนี่ย จะต้องสอนโดยไม่ต้องบรรยาย จะทำอะไรได้บ้างนะคะ ตัวอย่างไอเดียสารตั้งต้นของเราอย่างเช่น ร้องคาราโอเกะนะคะสอนบรรยายไม่ได้ก็ร้องเป็นเพลงเลยได้ไหมนะคะ คลิปเนื้อหาให้ความรู้เราไม่ต้องบรรยาย แต่เราเชิญคนที่เด็กเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากฟังคนนี้พูดนะหรือเขาแบบ พี่คนนี้สอนดีอะไรเงี้ยเชิญคนเนี้ยหรือว่าเอาคลิปคนนี้มาสอนได้ไหม หรือให้เด็กเรียนรู้ในแอปพลิเคชันได้หรือเปล่า ใช้ VR ได้ไหม หรือว่าชวนไปดูพิพิธภัณฑ์ออนไลน์เลยก็ได้นะคะ ซึ่งพอครูได้ใบนี้ถ้าครูรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนปิ๊งปิ๊งแวบอะเหมือนแบบเฮ้ยพอได้อะพอได้ไอเดียแล้ว คุณครูสามารถที่จะข้ามไปที่ใบ DT ได้เลยนะคะ ในใบ DT นะคะ ก็จะชวนครูเริ่มตั้งแต่ข้อแรกข้อที่ 1 ก็คือรู้จักและเข้าใจผู้เรียนนะคะ ถ้าคุณครูจะสอนโดยไม่ต้องบรรยายเนี่ย นักเรียนของครูคือใครนะคะ นักเรียนเนี่ยกำลังสนใจอะไรอยู่ และธรรมชาติของนักเรียนเป็นอย่างไร คุณครูเคยตั้งคำถามหรือว่าสังเกตหรือว่าสัมภาษณ์นักเรียนไหมคะว่าเขาชอบการเรียนรู้แบบไหนนะคะ ดังนั้นเราอาจจะต้องมาทำปัญหาของเราให้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่า ถ้าเราไม่ต้องบรรยายเนี่ย แต่เราอะอยากให้เด็กเกิดการเรียนรู้อะไร เกิดองค์ความรู้อะไร หรือว่าเด็กต้องทำยังไงได้บ้างนะคะ แล้วเนื้อหานั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของเด็กได้ไหมนะคะ ถ้าเด็กเข้าใจเรื่องนี้เขาจะต้องแสดงพฤติกรรมอะไรออกมา ซึ่งเหล่านี้ค่ะเป็นการที่เราจะทำให้ปัญหามันชัดเจนขึ้นค่ะ จากนั้นคุณครูก็จะต้องไปค้นหาไอเดียการสอนค่ะ ซึ่งมีแหล่งให้ครูค้นคว้าได้มากมายเลยนะคะ แล้วก็ลองเลือกไอเดียที่ชอบออกมาค่ะ จากนั้นนะคะ คุณครูก็จะต้องมาออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้สร้างเป็น prototype ค่ะ คือเขียนขั้นตอนการจัดการเรียนรู้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วสุดท้ายเราก็จะเอา กิจกรรมเนี้ยไปทดลองใช้ดูว่าเฮ้ยมันได้ผลยังไงนะคะ ซึ่งถ้าคุณครูอ่านใบแรกแล้วสามารถที่จะ generate ไอเดียได้ คุณครูก็มาทบทวนกับ DT ตรงนี้ แล้วก็ไปออกแบบกิจกรรมของตนเองได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้ายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ชัดเจนลองค้นหาไอเดียต่อไป เราก็เลือกหมายเลขต่อไปได้เลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ อยากให้นักเรียนเนี่ยเรียนสนุกแบบหลุดโลกเราจะทำอะไรได้บ้างนะคะ เราควรที่จะมีกิจกรรมที่แบบสนุกสนุกหรือว่าอลังการหรือว่าสร้างสรรค์เนี่ยสักเทอมละ1ครั้งนะคะ อย่างเช่น การเปิดห้องเรียนคอนเสิร์ต ห้องเรียนภัตตาคาร เปลี่ยนห้องเรียนเป็นห้องสืบสวน ห้องเรียนคือละคร ละครเพลงละครเวที ถ่าย MV ในห้องเรียนไม่ปลดหนี้งานนะคะ แสดงความสามารถที่มีเพื่อปลดหนี้งานที่ส่งไม่ทันแบบนี้เป็นต้นค่ะ หรือห้องเรียนที่เด็กต้องได้พูดนะคะ ถ้าครูเอาแต่พูดอยู่ข้างเดียวเขาเรียกว่าการสอนนะคะ ไม่ใช่การเรียนรู้ เราจะทำให้เด็กได้พูดเนี่ยจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนะคะ ชิ้นงานไม่ต้องแพง ก็ต้องแสดงถึงทักษะการคิดได้ มีชิ้นงานอะไรบ้างที่มันไม่ต้องแพงมาก แต่ พอเห็นชิ้นงานแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยเด็กมีทักษะการคิดที่จะ create งานชิ้นนั้นออกมานะคะ ซึ่งบัตรคำแต่ละบัตรเนี่ยเราสามารถที่จะลิงก์ไอเดียด้วยกันได้ หรือว่าคุณครูจะแยกคิดในแต่ละแผ่นเลยก็ได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณครูนะคะ ซึ่งเจ้าตัว Pick It เนี่ยจะทำหน้าที่แค่ช่วยชวนคุณครูคิด แล้วก็มีตัวอย่างให้คุณครูได้ลองเห็นนะคะ เพื่อให้คุณครูเนี่ย generate ไอเดียของครูได้นั่นเองค่ะ ซึ่งท่านครูท่านไหนสนใจที่จะลองใช้ Pick It นะคะ ก็สามารถที่จะกดลิงก์ข้างใต้ของ YouTube ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะลองไปใช้ดูค่ะ แต่ถ้าท่านใดต้องการไฟล์นะคะสำหรับที่จะไปปริ้นแล้วทำเป็นบัตรคำก็สามารถติดต่อเรามาได้นะคะ ซึ่งเราก็คาดหวังว่า Pick It นะคะ จะเป็นเครื่องมือเล็กๆนะคะ ที่จะช่วยให้คุณครูเนี่ยออกแบบกิจกรรมได้อย่างมีความสุข มีความท้าทายทำให้การเรียนรู้ของทั้งครูและนักเรียนเนี่ยมีความสร้างสรรค์ทำให้เด็กของเรานะคะ เกิดทักษะพัฒนาและการเรียนรู้ที่มีความหมายได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ